สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ โอ้ย เสียงบ่ดีแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฝนตกเนาะ เสียงรู้สึกว่าจะเสียงคว่งๆ อีกแล้วพี่น้องค่ะ รอให้ฝนเซาตกกะบ่เซาจักเทื่อ ก็เลยต้องออกมาสตาร์ทอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ย้านบ่ทันได้ลงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามชมเนาะ คลิปนี้จะเป็นของลาวสามัคคี เป็นจั่งใดสายลาวสามัคคี มีใครโชคใครหมานกับเลขมีที่มาแล้วก็เซียนหนุ่มไหมคะ ของเซียนหนุ่ม 2 งวดติดๆ เด้อค่ะเด้อ ของเซียนหนุ่ม 2 งวดติด ใครเป็นแฟนคลับจับตามอง ชอบกะจัด ขัดกะผ่าน อย่าลืมว่าของเซียนหนุ่มเพิ่นเข้า 10 งวดติดๆ ผ่านมาแล้วนะคะ ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งมีทุกวัน สายขยันไปลาวสามัคคีกัน อ่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพ่อแม่พี่น้องค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณ FC ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจล้นหลามเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ตามต่อเลยเนาะค่ะเนาะ บาดนี้มาไปต่อกัน เฮายาวๆ ไปนำกัน อย่าละสายตาพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าฮานอยสามัคคี โอ้ ฮานอยพะนะ ลาวสามัคคีมีทั้งสามรอบเด้อค่ะเด้อ รอบแรกจะเป็นลาวสามัคคีธรรมดาเนาะ รอบที่สองจะเป็นลาวสามัคคี VIP รอบที่สามจะเป็นลาว VIP อ่ะ วันนี้มาไปยาวๆ นำกัน ของเซียนหนุ่มเข้าไปรอบที่สอง ลาวสามัคคี VIP เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับ แล้วก็ต่อด้วยลาว VIP รอบสุดท้ายเข้าไปสองครั้ง ลาวสามัคคีมื้อคืนของเซียนหนุ่ม อ่ะ ผู้ใดได้ผู้ใดตามดีใจนำ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ตาม วันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง เป็นนำไปเที่ยวลาวมาบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศกลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว บ่ได้พักผ่อนเทื่อ ทำงานต่อกันพ่อแม่พี่น้องยาวๆ สองตัวสี่หางก็จะมี 95 97 05 07 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 สามตัวสามหาง 905 907 990 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ 95 05 สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 905 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของเลขมีที่มาถือว่าเดินดีทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดีทุกคนบ่ได้เบิ่งฮอดไอ้ ประวัติก็ให้เบิ่งหน่อยๆเพราะว่าของ เลขวิ่งเลขแล่นบ่ต้องถามถึงเลยเข้าดีอ่ะ ไปต่อยาวๆพ่อแม่พี่น้องค่ะ ของเลขมีที่มาให้มาวันนี้ของเพิ่นเขาตัวเน้นตัวเจาะด้วยค่ะเข้าแบบไม่ต้องกลับใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาตามต่อตามติด เลขมีที่มาให้มารูด3ลาวลาวสามัคคี5กับ6 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี58 59 68 69เบิ้ลก็จะเป็น55 66 3ตัว3หาง5 6 5 9 6 5เอา6 5 8ก่อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ6 5 8 6 5 9 5 5 6 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่58 59 3ตัวเน้น2หาง6 5 8 6 5 9แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาและไปต่อ เป็นของใคร เป็นของน้องนับเงินเนาะค่ะเนาะของน้องนับเงินก็เข้าไปเหมือนกันของน้องนับเงินก็เดินดีพ่อแม่พี่น้องค่ะใครเป็นแฟนคลับจับตามอง นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มา รูด สี่น้อยโอ้รูดสี่น้อยปะนะ <laughs> รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ7 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็จะมี40 42 70 71 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่40 71แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยรวยทรัพย์เนาะอ่ะไปต่อแบบนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปต่อเป็น ของล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีล็อกกิ๊กพารวยก็ได้ไป รอบสุดท้ายคือกันเนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูด ลาวสามัคคี3ลาว6กับ7 2ตัว4หาง69 60 79 70เบิ้ลก็จะเป็น66 77 3ตัว3หาง679 670 667 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่79 70 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 679 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิกพารวยคนสวยใจดี ต่อไปเป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะไปแต่ตัวรูด มือนี้มือใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับดารามาดาม ตามตัวพ่อแม่พี่น้องอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามชมเนาะ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี3ลาว2กับ5 2ตัว4หาง20 21 50 51เบิ้ลก็จะเป็น22 55 3ตัว3หาง520 521 525 2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่2รูดที่2นะคะ เน้นไปที่20 21 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว520แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของโชเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ชอเชษชัยให้มารูด ลาวสามัคคี3กับ2 2ตัว4หาง37 38 27 28เบิ้ลก็จะเป็น33 22 3ตัว3หาง327 328 332 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่2รูดที่2เน้นไปที่27 28 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว327แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเด้อบ่ไปเนาะเลขลับนางฟ้า มื้อนี้ไปเด้อค่ะเด้อเลขลับนางฟ้ามีแฟนคลับอยู่นะ วันที่28เข้าไป2รอบพุ่นเด้ล่ะผมโอ้รอบนึงพ่อแม่พี่น้องมาดามมากผิด3งวดติดเด้อค่ะของเลขลับนางฟ้า3งวดติดค่ะ แล้วมาหลุดมื้อคืนนี้ หลุดแบบกระจุย หลุดแบบกระจายวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มารูด3ลาว ลาวสามัคคี8กับ0 2ตัว4หาง 81 82 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 801 802 880 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 0 รูดที่ 0 เน้นไปที่ 01 02 3 ตัวเน้น 2 หาง 801 802 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณบ่ผ่าน ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับซองสุวรรณนะ ของซองสุวรรณไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ แตกสามตัวพุ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง สามงวดติดๆ แล้วก็แตกสามตัวนะ ซองสุวรรณ จับตามอง จับตามอง เพิ่งจะมาหลุดมื้อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่ะ ซองสุวรรณให้มารูดสามลาว ลาวสามัคคี 9 กับ 0 สองตัวสี่หาง 96 97 06 07 เบิ้ลจะเป็น 99 00 สามตัวสามหาง 096 097 090 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 9 รูดที่ 9 เน้นไปที่ 96 97 สามตัวเน้นสองหาง 096 097 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี คลิปนี้สวัสดีค่ะ